ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าอีกเช่นเคย เธอถามว่า นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่พิสูจน์ได้ยังไง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเป็นปัญหาถาวรนักศึกษา ในส่วนต่างๆของประเทศไม่ว่าจะให้ตอบปัญหาถามปัญหาที่ไหนก็ตามเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยเรื่องชาตินี้เรื่องชาติหน้าเรื่องกรรม เรื่องความสุขความทุกข์เนี่ยจะอยู่ในแวดวงตรงนี้ถามแยก คือนรกสวรรค์เนี่ย มันเป็น ธรรมชาติเรียกว่าธรรมทิฏฐิคือมันตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมัน มันทำเป็นธรรมนิยามอยู่ในกฎเกณฑ์เงื่อนไขของธรรมชาติธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิดมันก็มีของมันอย่างนั้น ทีนี้ถามว่าถ้าเราเชื่อเราไม่เชื่อแล้วมันจะเป็นอะไร ให้เราสังเกตว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความมีหรือความไม่มีของสิ่งเหล่านั้น สมมติว่าคนทุกคนไม่เชื่อเลยว่านรกสวรรค์มีแต่ถ้าเขามีเขาก็มี คนเราเชื่อหมดเลยว่านรกสวรรค์มีแต่นรกสวรรค์ไม่มีก็คือไม่มี เห็นไหมไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา ที่จะไปเปลี่ยนแปลงสถานะของความเป็นนรกสวรรค์ แต่ความเชื่อของเรานั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเรา เพราะนรกเนี่ยมันเป็นผลมาจากการทำความชั่ว เป็นผลที่สืบเนื่อง กับการทำความชั่วทำความชั่วเมื่อไหร่ทำความชั่วในชาตินี้แหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งนั้นมันก็ให้ผลแล้วในชาตินี้ แต่ยังให้ผลไม่พอมันก็ยกยอดไปให้ในชาติหน้าก็ทำให้ตกนรก เพราะนรกเนี่ยตายปั๊บก็เกิดนรกปุ๊บเลยก็แสดงว่าเราไม่ได้ทำกรรมก่อนที่จะเกิดในนรกในชาติโน้น แต่เราก็ทำในชาตินี้ กรรมมันก็ยกยอดนำเราไปสู่นรกเขาเรียกว่าน่วงเหนี่ยวไปสู่นรกหมายความมันดึงไปเลยแหละ มันผลักไสมันเสือกใสไปเลย เราไม่มีทางที่จะหลบจะเลี่ยงอะไรได้ ถึงสวรรค์เนี่ยมันเป็นผลมาจากการกระทำความดีก็ทำความดีเมื่อไหร่ก็ทำความดีในชาตินี้ และส่วนหนึ่งเราก็รับผลในชาตินี้เราก็ยกยอดไปให้ในชาติหน้าตายปั๊บก็เกิดในสุคติปุ๊บเลย มันไม่ได้ใช่ทำความดีในชาติในชาติหน้าแต่ทำความดีในชาตินี้ผลก็ยกยอดไปให้ในชาติหน้า ทีนี้ ตรงนี้เราคงใช้ความเชื่ออยู่นั่นแหละเพราะเราเราไม่ได้เห็นนะนะนรกสวรรค์เนี่ย ปัญหาว่านรกสวรรค์ในศาสนาพุทธใครเป็นคนแสดงไว้ พระพุทธเจ้าเป็นคนแสดง พระพุทธเจ้าทรงรู้เห็นในเรื่องเหล่านี้ เราไม่รู้ไม่เห็น วันภาพของพระพุทธเจ้า มันเหมือนกับคนที่ขึ้นไปยืนอยู่บนที่สูง บนตึกสูง ยืนบนตึกสูงในกรุงเทพเนี่ยมันมองเห็นไปไกลเล็บเลย สมมติว่ายืนตึกสูงในกรุงเทพแล้วก็มองไปเห็น พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม แล้วท่านก็ลงมาบอกเราว่าท่านยืนตรงนี้ท่านเห็นสิ่งนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าท่านไม่ยืนตรงนั้นท่านก็ไม่เห็นพระปฐมเจดีย์ เราที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็ทำได้สองวิธี ซึ่งเป็นวิธีที่มีเหตุผลด้วยกัน วิธีหนึ่งก็คือขึ้นไปยืนในจุดที่ท่านบอกว่าท่านเห็น และยืนตรงนั้นแล้วมันเห็นด้วยอะไรเห็นด้วยตาเนื้อหรือว่าเห็นด้วยใช้กล้อง เราก็ว่ากันไป ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะขึ้นไปเราก็เชื่อท่าน นี่คือหลักการที่ถูกต้อง เราไม่มีวิธีที่สามให้ทำ เราทำได้อยู่สองวิธีเท่านั้นเอง ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า เรื่องทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องเห็น แต่เรื่องเป็นนั้นมากเราใช้ความเชื่อเอาเท่านั้นเอง เราเห็นไม่ได้นะ และไม่มีโอกาสจะเห็นด้วย เช่นเรื่องราวต่างๆในอดีต คนนี้เป็นพ่อคนนี้เป็นแม่คนนี้เป็นปู่ย่าตายายคนนี้เป็นทวดอะไรแต่เรารู้ได้ไง ประเด็นสำคัญมันเชื่อมมาจากการเกิดเป็นลูกของพ่อแม่ แต่เราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าพ่อแม่เราเนี่ยแม่เราเนี่ยเกิดเรามาจริงหรือเปล่า เราก็ใช้ความเชื่อเอา แล้วคนที่เป็นปู่ย่าตายายทั้งหลายเนี่ยที่จริงพ่อแม่บอกว่า เราไม่รู้เราไม่เห็นอ่ะ เห็นไหมว่าเรื่องมันไม่จำเป็นจะต้องเห็น ไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ได้เราใช้ความเชื่อเอาถ้าขืนพิสูจน์มันก็จบเราก็พิสูจน์ไม่ได้ เรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์เป็นนั้นมากเนี่ยเราก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่ก็เล่าสืบต่อกันมาเราก็เชื่อตามที่ท่านบอกเอาไว้เราเกิดไม่ทันน่ะ เพราะเรื่องนรกสวรรค์ก็มีลักษณะอย่างนั้นถ้าถามว่าพิสูจน์ตรงๆให้เห็นกันเลยเห็นนรกสวรรค์กันเลยก็ต้องตายซะก่อนนะ แต่อย่าลืมว่ามันชีวิตแบบนรกชีวิตแบบสวรรค์เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ในโลก คนที่มีความหฤโหดรุนแรงเกะกะระรานชอบก่อการทะเลาะวิวาทมันก็ตกนรกอ่ะก็เห็นกันอยู่ คนที่ไม่มีปัญหาอะไรกับใครไม่ได้ทำความชั่วอะไรที่จะต้องปกปิดจะไปในที่ไหนจะอยู่ในที่ไหนจะทำอะไรท่านก็สบาย เห็นแล้วก็เป็นสวรรค์นะเป็นอารมณ์เลิศอ่ะ ผลบุญผลบาปที่เราเห็นกันในจะจะในขณะนั้นนั้น เราเห็นการตกนรกในโลกนี้เราเห็นการเกิดขึ้นสวรรค์ในโลกนี้แล้วเราเห็นสวรรค์อยู่ในใจเราเราเห็นนรกอยู่ในใจเรา ล้วนแล้วแต่สืบเนื่องมาจากความดีความชั่วทั้งนั้น เพราะเรื่องเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องเห็น แต่เป็นเรื่องเชื่อ ต่อบุคคลที่ควรเชื่อแล้วก็เชื่อไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยโดยส่วนเดียว เพราะเป็นเหตุให้เรากระทำความดีเพื่อไปบังเกิดในสวรรค์งดเว้นความชั่วเพราะกลัวตกนรก โบราณเนี่ยท่านคิดแค่นี้นะ ไม่เอาอะไรมากแล้วเอาตอนต้นๆก็ อย่ากลัวบาปกลัวกรรมไม่ทำชั่ว ไม่หมองมัวเผาไหม้ในเมืองผีนะ แล้วก็รีบเร่งกระทำแต่กรรมดี เพื่อที่จะ บังเกิดในสวรรค์ชั้นวิมานอะไรต่างๆอย่างที่ท่านว่าไว้ ข้อต่อไปถามว่าบาปล้างด้วยการทำบุญได้หรือไม่ เออที่จริงมันเป็นคนกรณีกันนะนะเป็นคนละกรณีกันบาปก็บาปบุญก็บุญน้ำตาลก็น้ำตาลนะเกลือก็เกลือ แต่เราเห็นว่าถ้าโดยทั้งปริมาณเนี่ย ปริมาณเมื่อความดีมันมากเนี่ยบาปมันก็ไม่มีโอกาส คล้ายๆกันน้ำใสมันมากเนี่ยน้ำขุ่นมันก็ตกตะกอนนะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ก็อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละแต่มันขึ้นมาไม่ได้ มันขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าน้ำใสมันมาก วิธีทำของท่านก็คือว่า บางอย่างถ้าพอประมาณพระพุทธเจ้าทรงอุปมามันพอประมาณเนี่ยไม่มากเกินไป คือมันเหมือนกับ เราน้ำสกปรกเนี่ย เทลงไปในสระน้ำที่สะอาด มันถูกสลาย แต่ความขุ่นข้นนั้นก็ปนอยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าไม่แสดงอาการอะไรออกมา กำลังมันน้อย ศาสนาพุทธไม่ได้มองในแง่ของการล้าง พอจะล้างบาปได้เนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่ล้างก็คืออย่าทำ แต่ทำไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องลดได้นะลดได้ ในการพยายามเพิ่มความดีก็ลดไปเรื่อยๆ เราพูดถึงการลดพูดถึงการละ ถึงการเว้นอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อไม่ให้บาปมันเกิดขึ้น ล้างกันตรงๆอย่างคิดที่ล้างเนี่ยมันล้างไม่ได้อะ กรรมของเรากรรมเหล่านี้ก็ให้ผลตามกรรมของเขา ลองสังเกตดูนะว่า มันมีบาปกรรมต่างๆเป็นมากที่แม้พระพุทธเจ้าเคยทำไว้ในชาติภพก่อนๆ แต่ในช่วงที่ ทรงมีบารมีธรรมมากๆความดีกำลังให้ผลดูบาปเหล่านั้นมันก็ยังให้ผลไม่ได้ แต่พอถึงจุดหนึ่งนะบาปมันก็แทรกมาให้ผลได้ เราก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะ วิธีการสำคัญที่สุดก็คือบาปอย่าไปเพิ่มมัน ทำไปแล้วก็หยุดซะบ้างนะความดีก็ทำเล็กทำน้อยก็พยายามเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะรับผลของความดี ข้อต่อไปถามว่า เมื่อคนเราตายไปในชาตินี้จะสามารถกลับมาเกิดในชาติหน้าชาติหน้ามีจริงหรือไม่อันนี้ก็ลักษณะดังที่กล่าวแล้วนะฮะว่า จะทำความดีหรือความชั่วก็ตามนะคนเราก็ต้องเกิดอีก นะแล้ว ก็แสดงเห็นว่าชาติหน้ามันก็มีไปเรื่อยๆนะ ชาติหน้าเนี่ยเรานับประมาณไม่ได้ละเหมือนกับชาติก่อนนะนะ ชาติก่อนเรานับประมาณไม่ได้ เราก็ไม่จะเกิดอีกสักเท่าไหร่ คือคนที่นับชาติเกิดได้เนี่ยมีตั้งตั้งแต่พระนาคามีลงมานะ ไม่ใช่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระนาคามีเขานับชาติได้นะพระโสดาบันเนี่ยเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ พระนาคามีเกิดอีกหนึ่งชาติพระสกทาคามีเกิดอีกหนึ่งชาติ เพราะนั้นมันนับไม่ได้หรอก โดยเฉพาะชาติหน้าเนี่ยนับไม่ได้คนที่ลงตัวก็มีเท่าเท่านี้แต่นั้นเองนะ ผลสังสารวัฏเนี่ยท่านบอกว่ามันมีที่สิ้นสุดมันจับจากมุมตรงไหนล่ะ แล้วก็ยังมีนอกไปจากนั้นอีก แต่ถ้าเรารีบเร่งกระทำความดีเนี่ย แม้เรายังไม่เป็นพระยาบุคคลเราก็รู้สึกว่าชาติภพต่างๆมันหดสั้นก็ได้ บารมีธรรมกุศลธรรมเพิ่มพูนขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราบรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบันตอนนี้ก็ลงตัวได้นะก็อย่างมากก็ไม่เกินเจ็ดชาติ ข้อต่อไปถามว่าการระลึกชาติได้มีจริงหรือไม่ทำอย่างไรจึงจะระลึกชาติได้อันนี้มีจริงนะ มันจริงอยู่หลายระดับหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งเนี่ยคือเกิด ระลึกชาติได้โดยกำเนิดส่วนใหญ่จะไม่เกินหนึ่งชาตินะไม่เกินสองชาติไม่จะเกินหนึ่งชาติ ระลึกชาติได้โดยกำเนิด ประการที่สองระลึกได้โดยการสะกดจิต อาจจะ ระลึกได้หลายชาติ เวนี้ที่ที่ที่ข่าวที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาศึกษาค้นคว้าไปจนถึงระลึกได้ตั้ง ยี่สิบกว่าชาติ อีกเรื่องหนึ่งระลึกได้ด้วยด้วยญาณเขาเรียกว่าอภิญญาธรรมดา เป็นโลกิยะอภิญญามันมีการระลึกชาติได้อยู่ด้วยนะ ระลึกได้เป็น โอ้ยหลายๆร้อยหลายพันหลายหมื่นชาติเหมือนกันนะ แต่มันถึงจุดหนึ่งมันจะตันหรือระลึกไม่ออกแล้วอาจจะเข้าใจผิดหลงผิดตรงนั้นได้ระลึกไปถึงชาติอะไรเนี่ยก็อาจจะหลงผิดได้ นี่นั่นเป็นการระลึกของ พระอริยบุคคล เรื่อยไปนะฮะจนถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยมีระลึกได้ไม่มีที่สิ้นสุด จะหยิบฉวยตรงไหนขึ้นมาก็ได้ เพราะตัวอย่างคนระลึกชาติได้หนึ่งชาติสองชาติเนี่ยในเมืองไทยเราก็มีเยอะนะ ศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสันได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องเหล่านี้ไว้มากแล้วก็ในที่สุดเนี่ย มีการพิสูจน์ทดสอบ ท่านมีข้อมูลดิบตั้ง สามพัน กว่ารายนะแล้วก็ พิสูจน์ทดสอบตามหลักการวิธีการวิทยาศาสตร์มีประจักษ์พยานหลักฐานบุคคลอ้างอิงได้เนี่ย เรื่องนี้ท่านทำไปแล้วได้ถึงหกร้อยกว่าราย แล้วเมืองไทยเราก็มีอยู่หลายท่านนะ จากคนที่ระลึกชาติได้เนี่ย คนเหล่านี้จะเป็นหลักให้ แต่เป็นประจักษ์พยานแต่เป็นสักขีพยานให้ ว่าบาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง โลกหน้ามีจริงภพภูมิต่างๆมีจริง อย่างที่อะไรพันเอกอะไรพันเอกสนอหรือพันเอกสนองอะไรเนี่ยที่ระลึก ที่ตายไปแล้วเราก็ฟื้นขึ้นมานะคงสลบลึกนะฟื้นขึ้นมา แล้วก็มาเล่าอะไรกันคราวนั้นก็ปลุกคนให้ตื่นขึ้นได้เยอะ ในความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องนรกสวรรค์ นะงดเว้นบาปมาทำบุญกันไม่ใช่น้อย แต่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จริงแล้วมันก็มีอยู่ทุกอย่างนะ อยู่ทุกอย่างแต่ข้อที่น่าสังเกตว่า นักศึกษาเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพ นะเป็นคนรอบกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเคยถามหลายครั้งกับเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมามาเป็นเป็นเป็นคนส่วนส่วนกรุงเทพปริมณฑลในส่วนใหญ่ ปัญหามันจะมีลักษณะอย่างเงี้ย ปัญหาทั่วๆไปปัญหากุ๊กกิ๊กนะฮะปัญหาแบบเด็กๆแต่ถ้าเราไปไปลองดูปัญหาของเด็กข้างนอกอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกรุ่นเนี่ยคือสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแต่แต่เนี่ยนะ เช่นพวกพยาบาลพวกแพทย์มันจะมีปัญหาอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะ เอาเรื่องเอาราวนะแล้วก็ มีความสนใจในภารกิจการงานที่ตนจะต้องรับผิดชอบ ไม่ได้พูดไปไกลตัว นะแต่ปัญหาเหล่านี้เราสังเกตได้จริงมันค่อนข้างจะไกลตัว แต่ถ้าเกิดตระหนักยอมรับนะมันก็กลายเป็นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้เพราะว่ามันเชื่อมโยงมาถึงตัวเองทุกเรื่องเหมือนกัน ต้องฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี